ลุงสายป่าปะทะจันทร์ส่องหล้านี่แหละ
นี่ตอนนี้ลุงสายป่าไม่อยู่ประเทศไทยเดินทางพร้อมคณะชุดใหญ่ไปฝรั่งเศสในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลแห่งประเทศไทยเคลื่อนไปอยู่ที่โน่นดับร้อนในขณะที่จันทร์ส่องหล้าตอนนี้
เห็นชัดเจน ครับ ต้องไป
ร้อนครับ
<laughs> ต้องบอกว่าการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณเนี่ยลื่นตั้งแต่เอานับตั้งแต่27
ร้อนครับ
พฤษภาคมแล้วกัน
ครับ
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่เนี่ยหมายถึงใครตอนนั้นใครๆก็พอตีความได้ฮะ
หมายถึงใคร ว่า
หมายถึงในป่านี่แหละ
<laughs>
<laughs> จะเล่นงานผมเหรอผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแก่แล้วต่างคนต่างอยู่เถอะ เรารู้ว่ามีคนกำลังจ้องเล่นงานเขาอยู่
มีจ้องเล่นงานอยู่
อันนี้ step แรก
พูด
step ต่อไปยังมีอีก
ผมว่าคุณทักษิณเนี่ยพูดเป็นสัจธรรมกลับไปเมื่อสักครู่นะ
ครับ
เป็นสัจธรรมในบริบททางการเมืองของไทยชัดเจนนะการเมืองเป็นเรื่องของการแข่งขันยื้อแย่งกันเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ
ครับ ครับ
การเมืองยังเป็นการเมืองมีความลี้ลับอยู่พอสมควรลี้ลับไหม
แล้ว ก็พอดีมันพูดถึงการยื่นของ40 สว
ใช่
นะคุณทักษิณบอกเวลาใครเคลื่อนเนี่ยกลุ่มไหนเคลื่อนรู้เลยว่าการเคลื่อนนั้นคนของใครเลยการเมืองเรื่องลี้ลับไง
นี่ส่วนใหญ่เขาจะดูความเคลื่อนไหวและความเคลื่อนไหวเราจะรู้ว่าใครเคลื่อน
รู้เลย
เพราะอะไรอะไรเป็นปัจจัยแห่งเหตุที่หวังผลครับ
และก็มันวันอีกวันที่10
นี่
มิถุนาพฤษภามิถุนาก็ยังสัมภาษณ์อีกนะ
ครับ
และผู้สื่อข่าวไม่ได้ถามนำนะครั้งนี้ไม่ได้ถามนำอะไรเลยพูดคำว่าป่าออกมาเอง
<laughs> ผมไม่ดีลกับใครเร็ว
<laughs> ผมเองไม่ได้ดีลกับใครเลยมีแต่ดีลกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าจะมีคนวุ่นวาย ใช้คำวุ่นวายเลยก็แถวบ้านในป่า
<laughs>
ที่วุ่นไม่เกี่ยวกับผมแต่เกี่ยวรัฐบาลนี่เกี่ยวผม
นักข่าวถามต่อไอ้ที่พูดเนี่ยต้องการส่งสัญญาณไปถึงบ้าน ถึงคนบ้านในป่าใช่ไหม คุณทักษิณไม่รู้ อยู่ผมก็พูดชื่อออกมา
<laughs>
หมายถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ไม่รู้ มีใครบ้างที่อยู่ในป่าล่ะ นี่เห็นไหมย้อนกลับมา นักข่าวก็ซักอีกได้มีการพูดคุยกับพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์บ้างหรือไม่ ไม่ได้เจอเลย
นี่นอกจากคุณทักษิณไม่ได้เคยเจอพลเอกประวิตรเลยนะทั้งๆเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนายกรัฐมนตรีก็ไม่เคยเจอนะ
ใช่
ไม่เคยเจอพลเอกประวิตรนะ
แต่ ยืนยัน สองหู
ครับ
ยืนยันได้เลย ว่าด้วยเรื่องของพลังประชารัฐตอนนี้กำลังเป็นพรรคอกแตกและมีแนวคิดชัดเจน ถ้ามีปัญหามาก ผ่าครึ่งเลย
<laughs> และก็เมื่อวัน
<laughs> ผ่าครึ่งเลย
พฤหัสที่ผ่านมา
ครับ
ก็กระแสนี่แหละกระแสว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย จะเอาพลังประชารัฐออกจากรัฐบาล
เฮ้ย
ต้องถามนี่เลยนักข่าวก็ไปถามท่านนายก แล้วก็มีคำตอบว่าตอนนี้กับพลังประชารัฐนั้นดิวหรือว่าความขัดแย้งการทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คุยกันดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้เจอท่านพัชรวาทหลายวันแล้วงานก็ไม่ได้เจอกันเลย ก็ เข้าใจว่าท่านป่วยก็ขอให้ท่าน หายดีนะครับ เมื่อคืนก็เจอท่านธรรมนัสที่งานศพก็มีการคุยกันดี นะครับ
กับกระแสข่าวที่ว่าจะเอาพรรคพลังประชารัฐออกนี่คือ
ผมไม่เคยยังไม่เคยคุยครับยังไม่เคยคุยวันนี้เรามาโฟกัสที่ปัญหาบ้านเมืองดีกว่า นะครับอย่างวันนี้ก็จะไปดูเรื่องปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ
ถูกต้องต้องตอบแบบนี้แหละตอบอย่างอื่นไม่ได้ครับ
คือนายกเนี่ยท่านเวลาพูดท่านพูดตรงๆนะ พูดไปตรงๆบริบททางการเมืองเนี่ยท่านอาจจะไม่ค่อยนำมาเป็นองค์ประกอบ ไม่เจอเข้าใจว่าท่านป่วย มุ่งหน้าทำงานกันดีกว่า
มุ่งเรื่องนี้ไปทำงานดีกว่าเรื่องน้ำท่วมนะ
เห็นไหม
และตอนนี้แนวคิดในการเป็นรัฐบาลรวมชาติหรือว่าจะเรียกว่าการล้างไพ่เพื่อเอาพลังประชารัฐออกไปบางส่วนเนี่ยต้องใช้คำนี้ถูกต้องไหมพลังประชารัฐออกไปบางส่วนเนี่ย
พลังประชารัฐยังคงอยู่แต่ว่าบางส่วนครับ ต้องการล้างไพ่เพื่อล้างคราบใครลุงครับ
อะไรบ้าง นี่อันแรกเลยเนี่ยล้างคราบความเป็นลุง หมดไปเลยคราวนี้หมดเลยนะ
ใช่ ได้เวลา
ต้องบอกว่าตอนเป็นรัฐบาลข้ามขั้วครั้งแรกนะการมาจับมือกับลุงเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเสียรังวัดไปเยอะนะคะแนนนิยมตกต่ำไปเยอะ
พี่วีตอนจับมือกันเพื่อรวมตั้งรัฐบาล
ครับ
ในชุดแรกที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำและมีรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
ครับ
ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาและพรรคอื่นๆนั้นที่มารวมกันเป็นหนึ่งนะอย่าลืมว่าดิวตอนนั้นไม่มีการดิวกับลุงป้อม
ตอนนั้นจริงๆอ่ะเขากล่าวว่า ให้โมเดลคล้ายๆกับรวมไทยสร้างชาติคือลุงเนี่ยออกจากพรรคไปก่อน
ใช่
ออกจากหัวหน้าพรรคไปก่อนแล้วก็เอาพรรคที่ไม่มีลุงแล้วเนี่ยมาร่วมแต่สุดท้ายดีลนั้นลุงบ้านป่าไม่ถอยฮะไม่ถอย
มารวมกัน ไม่ถอยครับ
ครับ
สุดท้ายต้องส่งท้าวมาลีวราช
ต้องร่วม
เป็นคนที่มีวาจาและความอ่อนน้อมเข้าไปคารวะจึงกลับมาเป็น พรรคพลังประชารัฐมาทั้งพรรคครับและตอนนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
ต้องทำให้รัฐบาลเป็นปึกแผ่นเป็นแนวเดียวกันให้ได้
ครับ
นั่นหมายถึงจะสร้างรัฐบาลมารวมชาติกัน
แน่นอนครับเมื่อล้างพลังประชารัฐบางส่วนออกไปเนี่ยเสียงบางส่วนหายไปก็ต้องมีเสียงอื่นเนี่ยเข้ามาทดแทนก็เป็นเรื่องที่ รัฐบาลรวมชาติที่มีประชาธิปัตย์เข้ามาเสริมนี่ไงเขากะว่าถ้าในส่วนของพลังประชารัฐเนี่ย
นี่ ครับ
มี40เสียงใช่ไหม
40
อ่ะตอนนี้ก็คือว่าในส่วนของผู้กองเนี่ยสะสมแต้มมาเรื่อยๆนะตอนนี้เขาบอกมีสัก14 15 16 17เป้าหมายต้องประมาณ27แล้วดูวันก่อนที่มันนั่งพลุบพลุบพลุบยัง
เข้า อันนั้น
รวมกับของสันติด้วยนี่31คนนะ
สันติ แล้วก็กำแพง แล้วก็ฝั่งเมืองชน
ครับ
นะและฝั่งอื่นๆรวมกันร่วม30คน
31 คนมั้ง
แต่วันนั้นเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าทีมนั้นทั้งหมดเป็นสายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ทั้งหมดแต่เป้าหมายตอนนี้ที่ดูจาก checklist นะ
ครับ
checklist เนี่ยพลังประชารัฐในสายผู้กองเนี่ยก็ประมาณ27 checklist แล้วนะ
checklist แล้ว
ส่วนที่เหลือเนี่ยอื่นๆที่คิดว่าอยู่สายป่าก็13เสียง
ผมว่าตอนนี้สายป่าประมาณสัก18ครับ
ขึ้นประมาณนี้นะ
18ครับยืนยันแน่นอน18แต่มีบ้านใหญ่บางบ้านอาจจะผันแปรและเกิดแรงเหวี่ยงครับ
ครับ คือบางส่วนเนี่ยถ้าจะดีลเพื่อไทยเนี่ยบางส่วนของบ้านใหญ่เนี่ยเช่นกำแพงเพชรหรือว่าอะไรมะขามหวานอะไรเนี่ยก็อาจจะดีลตรง
พี่วีกรณีนี้มันมีผลต่อเรื่องอะไรจำนวนที่จะยังคงอยู่ร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทยมันมีผลต่อเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรี
ใช่เวลารวม
ทันทีครับถ้าสัดส่วนต่ำกว่า20แล้วไซส์บอกได้เลยครับ
ครับ
จะถูกพรรคใหม่ที่เข้ามาต่อรองอย่างหนักหน่วงกว่าที่เป็นอยู่
เพราะถ้า สายผู้กองต่ำกว่า20เนี่ยกระทรวงเกษตรสั่นคลอนเพราะถ้าต้องอยู่ระดับ20
ถูก
27เนี่ยอันนี้
อันนี้ไม่สั่นคลอนครับ
เก้า อี้แข็งแน่นอนทั้งรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยนะ
<laughs> ใช่
มาอันนี้โอเคพอถ้าแบบนี้หายไปเนี่ย
ครับ
รัฐบาลรวมชาติต้องหาประชาธิปัตย์เข้ามาเสียบในประชาธิปัตย์25เนี่ยก็จริงนะแต่ถ้ามาเนี่ยเขาไม่มาทั้งพรรคแน่นอนเหมือนกันเหมือนพลังประชารัฐเนี่ยแหละ
ไม่มา ครับอกแตกเหมือนกัน
อกแตกเหมือนกัน
อกแตกเหมือนกันพลัง ประชาธิปัตย์มี25เสียงใน25เสียง
ครับ
สายตรงๆสายเฉลิมชัยศรีอ่อน
ครับ
นายกชายเดชอิศขาวทองและ
ชัยชนะ
ชัยชนะเดชเดโชพิแทนเนี่ย ตกประมาณ20 ถึง 21 เสียง
แต่ปัญหาประชาธิปัตย์ตอนนี้ที่มีการพูดคุยกับแกนนำของเพื่อไทยหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาขอไป หนึ่งว่าการสองช่วย ถ้าหนึ่งว่าการสองช่วยสามแกนนำนี้ได้นั่งเก้าอี้หมด
ถูก
แต่ปัญหาคือทางฝั่งของเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าให้หนึ่งว่าการให้หนึ่งช่วยเอาละสิถ้าหนึ่งว่าการหนึ่งช่วยคำถาม ในสามคนนี้เลือกแค่สองเนี่ยเหลือใคร มันจะกระทบ
มันจะยุ่งครับ
มันจะยุ่งไหมล่ะ
พูดง่ายคือ
จะยุ่งไหม
ทีมสี่เสียงของเขาเรียกอะไร สายแข็ง
สายบูรณาการ สายไม่ใช่
คุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานคุณจุรินทร์และทีมของ
สาย
คุณนิพนธ์บุญญามณีเนี่ยจะอยู่ที่นั่นไม่เข้าร่วม
ครับ
เพราะฉะนั้นทีมนี้จะต้องไปประสานเอง
ปัญหาคือเสียง21ถ้าจะให้ปึกแผ่นเนี่ยนะทั้ง3คนนี้ ได้นั่งเก้าอี้หมด
ใช่
นะแต่ถ้าสมมติว่าหัวหน้าพรรคนะ เสริมชัยศรีอ่อน กับนายกชายเดชอิศเนี่ยได้แค่นั่งเนี่ยถามว่าคุณชัยชนะเดชเดโชคุณแทนเนี่ยพอใจไหม
โอ้โห ไม่พอใจ
ปัญหาตอนนี้คือว่าจะได้กี่ตำแหน่งจะมีผล
เอางี้2 เดือนที่แล้ว เฉลิมชัยศรีอ่อน
ครับ
ยอมไม่เอาแล้ว
ให้สองท่านนั้น
ทำอะไร ไปปลูกผักที่สวนดีกว่ากลับบ้านประจวบคีรีขันธ์ทำสวนทำไร่ไม่เอาแล้ว
ครับ
และก็บอกชัดเจนว่าถ้าจะเดินหน้าต่อไปเอาเลยนายกชายกับแทนนี่แหละเดินไปเลย
แต่ถ้าวันนี้ล่ะ
ณวันนี้รู้สึกมีความกระฉับกระเฉงขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งครับ
คงมีปัจจัยตัวแปรเปลี่ยน
และถ้าเป็นไปได้ข่าวออกมาล่าสุดรองนายกควบรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยครับ
ครับ กระทรวงไหนครับกระทรวงของพลังประชารัฐอะไรครับ <laughs> อ่ะมาดูที่
สลับสับเปลี่ยนกันก็ได้
ถ้าเป็นรัฐบาลรวมชาติเนี่ยเสียงจะเป็นยังไงนะไอ้นี่คือเสียงรัฐบาลปัจจุบันทำไมเหลือ314ต้องบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยนี่นครศรีธรรมราชถูกไอ้หยุด
อ๋อ หยุดปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยจาก70จะเหลือ70อ่ะจาก71เหลือ70นะก็จะเป็น314
314 เสียง
นะเดิมมันก็315
นี่รัฐบาลปัจจุบัน
นี่รัฐบาลปัจจุบันนะนี่คือเสียงของรัฐบาลปัจจุบัน
ครับ
และถ้าเป็นรัฐบาลรวมชาติในอุดมคติ ความคาดหวังที่คิดกันไว้ตอนนี้มันจะเป็น3 2 2
โอ้แข็งขึ้น
แข็งขึ้นดิแข็งขึ้นที่3 2 2อ่ะเยอะมากนะ
รัฐบาลรวมชาติรอบนี้ถ้าดึงเข้ามา 20
นี่ไงก็เนี่ยประชาธิปัตย์ที่มาเสริมนะออกไป13ใช่ไหมก็คือในส่วนของพลังประชารัฐพลังประชารัฐสายผู้กองธรรมนัสเนี่ยเอาตีเต็มๆแล้วกันให้27ทั้งหมดนะ27
ครับ เอาเต็มๆเลยนะสูงสุดเลยนะ
เต็มๆนะ นี่เพดานสูงสุดนะ
ที่บอกว่าไปไหนไปกัน
ไปไหนไปกันเนี่ย27เนี่ยประชาธิปัตย์มาไม่เต็มเหมือนกันก็21
20 21นี่แหละครับ
ก็ทั้งหมดแล้วก็โครงสร้างพรรคเดิมที่เหลืออยู่ด้วยเนี่ยก็3 2 2